ทำไมต้องซื้อ Comset ที่ Advice IT Expo ไปดูครับ เริ่มจากตัวแรกครับ A156 ของเรา AMD Ryzen 5 5500 GT กับ RAM 16 GB ตัวนี้ปกติขายที่ 11,510 บาท ราคาในงานเหลือแค่ 9,600 บาทนะครับ ราคาใส่โค้ด Shopee แล้วเข้าไปนะครับ เหลือเป็น 8,448 บาทเท่านั้นครับ ตัวต่อมาครับ ตัวนี้เลยตัวใกล้ๆกันดีกว่าเนาะกับ i276 นะครับผมกับตัวนี้นะครับ i7 14700 ครับผมการ์ดจอนะครับ 4070 Ti ครับผมแรมเท่าไหร่ดี 32 กิกไปเลยนะครับ ราคาปกติอยู่ที่ 90,230 บาทนะครับ ราคาในงาน 84,900 บาทนะ ราคา Shopee นะครับอยู่ที่ 77,300 บาทเท่านั้นเอง โคตรคุ้มนะครับ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ตัวต่อมานะครับเรามาดูเซตกลางๆกันบ้างนะครับ กับตัวนี้เลยนะครับ เซตงบประหยัดของเรานะครับ i274 นะฮะ ตัวนี้นะครับได้เป็น i5 14500 กับการ์ดจอที่เป็น Intel Arc นะครับ A750 ไปเลย แรม 32 กิกจัดเต็มนะครับ นี่สวยๆ แบบนี้เลยราคาปกติอยู่ที่ 38,630 ราคาในงาน 29,000 และราคาหลังกรอกโค้ด Shopee นะครับเหลือเพียง 25,520 บาทเท่านั้นนะครับ หรือจะมาเซตกลางๆกันบ้างนะครับ กับเจ้าตัวนี้นะครับ กับ Intel i275 นะครับ Intel Core i5 14500 นะครับ RTX 4070 Super นะครับ แรม 32 กิกนะครับปกติอยู่ที่ 53,730 บาทนะครับ ราคาในงาน 49,300 บาทนะครับ และราคาหลังกรอกโค้ด Shopee นะครับ 44,300 บาทนะครับ ผมคุ้มขนาดนี้นะครับ ยังไงก็ต้องมาช็อปกันด่วนๆเลยนะครับ ที่ Advice IT Expo ของเรา